คุยข่าวกับสปัณณาฟังกันทางนี้ค่ะ มาอัปเดตเหตุการณ์ไฟไหม้ผับ mountain B ที่สัตหีบกันค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาโดยประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที เกิดเหตุเพลิงไหม้สถานประกอบการ ลักษณะคล้ายสถานบริการชื่อ mountain B เป็นอาคารชั้นเดียว ไม่มีเลขที่ถนนสุขุมวิทหมู่ที่ เจ็ด ตำบลพลูตาหลวง เขตเทศบาลเมืองสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยในขณะที่เกิดเหตุค่ะ รถดับเพลิงและเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองสัตหีบ เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ เทศบาลตำบลเกตแก้ว เทศบาลตำบลพลูตาหลวง รวม หก คันค่ะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ และเครือข่ายเข้าระงับเหตุค่ะ เพลิงสงบลงนะคะ เวลา สองนาฬิกายี่สิบนาที ผลจากเพลิงไหม้ในเบื้องต้นค่ะ มีผู้เสียชีวิตจำนวน สิบสาม ราย เป็นชาย เก้า ราย เป็นหญิง สี่ ราย และหนึ่งในผู้เสียชีวิตนั้น มีอาชีพนักร้อง หนึ่ง รายค่ะ รวมไปถึงยังมีเยาวชนอีก สาม รายที่มีอายุ สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า ปีเท่านั้นค่ะ ส่วนผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จำนวน ยี่สิบสาม รายค่ะ อาการสาหัส สิบสี่ ราย อาการบาดเจ็บปานกลาง แปด ราย และบาดเจ็บเล็กน้อยอีก หนึ่ง รายค่ะ นำส่งโรงพยาบาลวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร บาดเจ็บเล็กน้อยจำนวน สอง ราย และผู้บาดเจ็บที่ทางหน่วยกู้ภัยโรจนธรรมสถานสัตหีบ นำส่งโรงพยาบาลสัตหีบกมสิบ อีกจำนวน เก้า รายค่ะ ข้อมูลจากสำนักงานบรรเทาและป้องกันสาธารณภัยจังหวัดชลบุรีค่ะ